คนอื่นก็หาว่าผมแต่งงานกับผู้หญิงขายตัวสิ
จะบ้ามึงจะทำอะไรเนี่ยฮะ
เรื่องเงินก้อนเนี่ย ฉันถือว่าทำทานให้หมาก็แล้วกัน
มา หมดแก้วชนกันก่อนเลย เนี่ย ถ้าคุณขวัญมานั่งข้างผมนะ ผมจะดื่มให้หมดแก้วเลย
ได้สิครับเฮีย คุณ ไปนั่งข้างเฮียเขาสิ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันไปนั่งข้างเฮียนะคะ หมดแก้วค่ะเฮีย
อืม
เฮียคะ เงินเดือนเดือนนี้เนี่ย ฉันยังไม่ได้เลยนะคะ ทำไงดีอะคะเฮีย
นี่คุณต่อ คุณยังไม่จ่ายเงินคนสวยของผมอีกเหรอ
ผมก็อยากจะจ่ายอยู่นะครับเฮีย แต่มันติดตรงที่ว่า เฮียไม่ยอมตกลงเซ็นสัญญาร่วมทำธุรกิจกับผมสักที ผมจะเอาเงินที่ใหญ่ไปจ่ายล่ะครับ
นี่เฮียยังไม่เซ็นสัญญาอีกเหรอคะ
ไอ้เรื่องเซ็นสัญญาเนี่ย มันง่ายนิดเดียวนะ ขอแค่คุณขวัญเนี่ย หอมแก้มผมทีหนึ่งก็พอ
ได้สิครับเฮีย ไม่มีปัญหาครับ เรื่องแค่นี้เอง
เรื่องเล็กแค่นี้เอง ได้อยู่แล้วล่ะค่ะเฮีย
อื ม อืม ผมรู้สึกดีมากเลยเนี่ย แต่ ผมมีข้อตกลงอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะคุยด้วย ถ้าคุณยอมตกลงเนี่ยนะ ผมจะเซ็นสัญญาให้คุณสองคนทันทีเลย
จริงเหรอคะเฮีย งั้นดีเลยค่ะ
ขอแค่ คืนนี้เนี่ย คุณอยู่กับผมทั้งคืน
เฮียคะ นี่เฮียน่าจะเมามากแล้วนะคะ
สักครู่นะครับเฮีย นี่คุณ คุณจะรีบไปไหนเนี่ย คุณทำแบบนี้แผนผมก็ทำหมดสิ
คุณก็ดูไอ้แก่นั่นสิ ปัญหากับอายุปูนนี้ละยังไม่เจียมสังขารอีก แค่ที่ฉันหอมแก้มมันเมื่อกี้เนี่ย มันก็มากพอแล้วนะคุณ มันยังจะให้ฉันไปนอนกับมันอีกอะ คิดว่าฉันเป็นผู้หญิงขายตัวหรือไง
เอานะคุณ คุณอย่าดื้อกับผมเลยนะ เชื่อเข้าใจผมบ้างสิ
ฉันไม่ใช่เด็กนะคุณ ถึงจะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ คุณอย่าบอกนะ ว่าจะให้ฉันไปนอนกับไอ้แก่นั่นจริงๆอ่ะ
ผมไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ มันก็แค่การแสดงอ่ะ ผมก็แค่อยากให้คุณกลับไปดื่มกับมันอีกสักหน่อยแค่นั้นเอง ถ้ามันเมาแล้ว มันจะได้กลับไปสักที
ถึงแม้เป็นแค่การแสดงอ่ะ คุณจะบ้าเหรอ คุณทำตัวเหมือนพ่อเล้าไปทุกวันเลยนะ แต่ให้ฉันไปนอนกับมันเนี่ย คุณคิดถึงแต่เรื่องเงินจนบ้าไปแล้ว
คุณ เชื่อใจผมเถอะนะ คุณเป็นแฟนของผม ผมไม่ให้คุณไปทำแบบนั้นหรอก
จริงเหรอคุณ
จริงสิครับ
งั้นแก้วเดียวนะ
ครับ แก้วเดียว เราก็กลับกันเลย
เฮียคะ เมื่อกี้ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันไปห้องน้ำมาค่ะ
ไม่เป็นไร เมื่อกี้ผมก็คง พูดอะไรไม่รู้จักคิดอ่ะ อืม ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ ผมคงดื่มมากไป ตรงนี้ เรามาชนกันอีกสักครั้ง
จริงๆขวัญว่าถ้าเฮียคุยง่ายแบบนี้เนี่ย ครั้งหน้าเราอาจจะไม่นัดกันก็ได้นะคะ
อืม ไว้โปรเจกต์หน้าเนี่ย
ได้ค่ะ
เราว่ากันอีกที คุณกลับไปได้ละ ที่เหลือผมจัดการเอง
เดี๋ยวก่อนสิครับเฮีย ในเมื่อผมให้ในสิ่งที่เฮียต้องการแล้วอะ ธุรกิจที่เราสองคนคุยกันไว้อะ เฮียอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮียลืมอะ ผมไม่ปล่อยเฮียไว้แน่
เอาหน้า ผมเนี่ยลูกผู้ชายพอที่ตกลงกันไว้น่ะ คุณได้แน่นอน
ครับ
เอ้า ตื่นแล้วเหรอคนสวย
อย่าเข้ามานะนี่แกทำอะไรฉันเนี่ย
ก็เมื่อคืนน่ะคุณดื่มหนักไปหน่อยจนเมาไม่ได้สติ ผมก็เลยพาคุณมานี่
ฉันถามว่าแกทำอะไรฉัน
เอานะ ผมชอบคุณจริงๆนะ ตอนนี้อ่ะ เราก็มีอะไรกันแล้วเนี่ย ผมจะรับผิดชอบคุณเอง คุณอย่าคิดมากนะ เอางี้ คุณต้องการเงินเท่าไหร่ คุณบอกผม
ฉันจะฆ่าแก
เฮ้ย จะบ้าคุณจะทำอะไรเนี่ยฮะ
ฉันก็จะฆ่าแกไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าจะบ้าเฮ้ย
โถ่
คุณ นี่คุณ เฮียมันทำอะไรคุณ มันขืนใจคุณเหรอ ได้ เดี๋ยวผมไปจัดการมัน
คุณไม่ต้องไปหรอก มันยอมเซ็นสัญญาให้คุณละ
คุณ คุณไม่เป็นไรนะ คุณคงเสียใจมาก แต่ผมว่าเราอย่าทำให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่โตเลย นี่เงิน คุณรับไปเถอะ ส่วนเรื่องแต่งงานของเราสองคนอ่ะ ผมว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละ ถ้าผมแต่งงานกับคุณไปอ่ะ คนอื่นก็หาว่าผมแต่งงานกับผู้หญิงขายตัวสิ อีกอย่าง ถ้าพ่อแม่ผมรู้เข้า พ่อแม่ผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
นี่คุณ แต่ที่ฉันทำทั้งหมดก็เพื่อคุณนะ ที่ฉันต้องโดนไอ้แก่นั่นข่มขืนน่ะ ฉันก็ทำเพื่อคุณไม่ใช่หรอ
คุณ นี่เงินหนึ่งแสนเลยนะ คุณรับไว้เถอะครับ
นี่คุณคงเห็นฉันมีค่าแค่หนึ่งแสนบาทสินะ
นี่คุณ ผมจะบอกความจริงให้คุณฟังนะ ในบรรดาผู้หญิงทั้งหมดของผมที่ผ่านมา ผมให้คุณเยอะที่สุดแล้ว ผู้หญิงคนก่อนที่ผ่านมา ผมให้แค่สองพันมันก็มากพออยู่แล้วอะนี่คุณ คุณจะเอาอะไรอีก คุณเอาเงินนี้ไป แล้วออกไปซะ ต่อจากนี้ ถือว่าเราสองคนไม่รู้จักกันฮัลโหลครับเฮีย
ต่อ คุณคิดว่าผมโง่นักเหรอฮะ คุณกับเมียคุณเนี่ยรวมหัวกันหลอกผม งั้นเรื่องที่เราคุยกันไว้นะผมขอยกเลิกทั้งหมด
ฮัลโหลเฮีย เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อน ฮัลโหล
สมน้ำหน้า ดูจากสีหน้าแกแล้วเนี่ย ไม่ค่อยดีเลยนะ ทำไม ธุรกิจแกคงโดนเทละสิ ตอนนี้บาปกรรมก็ตามทันแกแล้วนะ ในเมื่อสันดานแกเป็นแบบเนี้ย เราสองคนก็เลิกคบกัน แต่ก่อนเลิกเนี่ย ฉันขอกอดคุณเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
อ๋ออ๋อ
และเงินก้อนเนี่ย ฉันถือว่าทำทานให้หมาก็แล้วกัน
โถ่เว้ย